สวัสดีครับ มื้อนี้อีสานมาดามติ๊กพาเข้าป่าทามครับพี่น้องครับ ป่าไผ่กระสะครับ มื้อนี้พามารู้จักสมุนไพรหายากครับ พามารู้จักต้นพญายอครับพี่น้องครับ ซึ่งเป็นยอทามชนิดหนึ่งครับ ที่พบเห็นได้ยากครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรที่มีถิ่นกำเนิดในลุ่มน้ำโขงครับ เป็นสมุนไพรที่เห็นต้นเดียวครับ ในจังหวัดอำนาจเจริญครับ แต่ที่นี่คือนครพนมครับ พามาเบิ่งต้นยอพญาไม้ครับ มาเบิ่งดูล่ะพี่น้องเป็นต้นจั่งใดครับ ยอพญาไม้ครับ เป็นต้นครับ เป็นไม้พุ่มกึ่งเครือครับ ยอพญาไม้ครับ ดอกเล็กๆ เบิ่งหมากของเขาครับ ผลของเขาครับ เป็นสมุนไพรบำรุงกำลังกระตุ้นกำหนัดครับพี่น้อง หายากนะครับ พบเห็นในป่าทามเท่านั้นครับ ผลเขาสวยๆครับ เป็นยอทามชนิดหนึ่งครับ ดอกเล็กๆ ดอกขาวเล็กๆครับ ดอกกลิ่นอ่อนๆนิดๆครับ หอมนิดๆครับ มาเบิ่งต้นไม้กันครับพี่น้องครับ
ย่างไปเลย
ยอพญาไม้ครับพี่น้องครับ เป็นสมุนไพรที่พบเห็นได้ยากครับ เขาชอบเกิดในป่าทามครับ ที่หมอยาตามหากันครับ นี่ครับ ผลของเขาครับ ยอพญาไม้ครับ เป็นสมุนไพรหายากครับ มาเบิ่งอีกต้นไม้ครับ ดอกไม้ก็หลายๆพี่น้องครับ ดอกอินทวา หรือว่าดอกพุดน้ำชนิดหนึ่งครับ ในป่าทามครับ สวยงาม ต้นยอพญาไม้ครับ สมุนไพรหายากครับพี่น้องครับ กำลังออกดอกสวยงาม เขาสิอยู่ในสกุลเดียวกันกับต้นยอทามครับ แต่คนละสายพันธุ์กันครับ อันนี้ยอพญาไม้ครับ เป็นสมุนไพรหายากครับพี่น้องครับ พบตามลุ่มน้ำโขงครับ ถิ่นกำเนิดของเขาครับ มาเบิ่งต้นไม้ครับ ยอพญาไม้ครับ เป็นสมุนไพรบำรุงร่างกายและก็กระตุ้นกำหนัดครับ และเป็นสมุนไพรที่ช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหารครับ เบิ่งผลของเขาครับ เขาสิเป็นไม้ต้นกึ่งเครือครับ สวยงามครับ เขาสิแตกต่างกันกับเบิ่งใบของเขาครับ ใบของเขาออกมนๆ เล็กๆ ครับ แต่ต้นยอทามสิใบเล็กเรียวครับ อันนี้ยอพญาไม้ครับ ใบมนๆ ครับ นี่ครับ เขาจะเป็นไม้ต้นกึ่งพุ่มกึ่งเครือ กึ่งเครือครับพี่น้องครับ ผลสวย เป็นสมุนไพรหายากครับ ผลของเขาเต็มครับ ครับ มื้อนี้อีสานมาดามติ๊กก็พามารู้จักสมุนไพรหายากครับ ต้นยอพญาไม้ครับพี่น้องครับ ที่มีเป็นไม้พุ่มกึ่งเลื้อยครับ ใบเล็กๆ ครับ เป็นสมุนไพรใช้รากของเขาครับ ผลของเขาก็เป็นยาครับ ลำต้นของเขาก็เป็นยาครับ ด้วยการต้มน้ำดื่มหรือว่าดองเหล้าครับพี่น้องครับ ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีครับ